ครับผมมาดูครับ Isuzu Dragon ที่ว่าหม้อน้ำแห้งครับผม แล้วเครื่องดับไปเองเลยครับ มาดู ดูครับผม นี่ ลูกสูบ รอยลูกสูบเบรกครับผมเป็นลากยาวเลย ครับ ดู ลูกที่สองลูกที่สาม ลูกที่สามละลายเลยครับ ลูกสูบละลายติด ก็จะมีลูกหนึ่งลูกสองลูกสามครับที่แหวนตายครับ มาดู นี่ ครับผมเรียบร้อย แหวนติดเลย นี่ครับ เดินทางไกลครับผมก็ขยันดูน้ำมันเครื่องให้ดีๆครับไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเหมือนรถคันนี้ครับ ดู ลูกสูบละลาย แหวนติดเลย ขยับแหวนไม่ได้ โดนแทบจะทุกลูกครับผม1 2 3 4เหมือนกันหมด รถคันนี้ มือหนึ่งครับเพิ่งได้รื้อ ครั้งแรกนี่แหละ เหตุผลเพราะ ท่อน้ำ แตก เจ้าของรถไม่รู้ ก็เลยทำให้ หม้อน้ำแห้ง เครื่องพัง ลูกสูบละลาย จัดชุดใหญ่